เห็นบ่ครอบครัวก็สิมีความสุข เห็นบ่ เออสิอยู่กันแบบมีความสุขเลย เออ มียายเห็นบ่ มีพ่อมีแม่อ่า นี่ก็มีลูกเห็นบ่ เออครอบครัวเจ้าสิมีความสุขเออ อืมท่านประทานพรให้นี่ล่ะ เอ่อที่เจ้าสิได้จากแม่ธรณีที่ท่านคอยปกปักรักษาบุญกุศลที่เจ้าเฮ็ดมามันสิส่งผลให้ครอบครัวเจ้ามีความสุข อืม เจ้าคิดสิ่งใดก็สิสมปรารถนา เข้าใจบ่จ้าบ่ว่าสิเป็นการงานการเงินความรัก เห็นบ่งานก็สิพุ่งมาหาเลย เออบ่ต้องย้านว่าบ่มีงาน เห็นบ่บ่ต้องหวงเด้อจ้าเด้องานคันมีหลายก็แบ่งหมู่แบ่งพวกบ่แบ่งบ่ว่าสิเป็นคนในครอบครัวทุกสายงาน แบ่งเพิ่นเฮ็ดนำบ่ต้องย้านเนี่ยงานพุ่งมาหาขึ้นแปดไม้เท้าเนี่ยพุ่งมาเลยล่ะนี่เห็นบ่ส่วนความรักก็สิครอบครัวเจ้าก็สิมีความสุขบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังเจ้าได้เห็นบ่ เอออยู่กับพ่อกับแม่กับตากับยายเห็นบ่ครบเลยเห็นบ่ลูกหลานก็อยู่นำเห็นบ่ลูกเจ้านี่นี่ก็โตเจ้าเปรียบเสมือนทั้งชายทั้งหญิงเนาะจ้ามันเป็นพลังงานรวม เอ่อก็สิมีความสุขท่านสิคอยปกปักรักษาคุ้มครองบ่ให้ผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังพวกเจ้าได้ เห็นบ่สิบไม้เท้าขึ้น Ten of Wands เนี่ย งานมันสิหนักสิงานสิหนักก็อย่า แต่ว่าเจ้าก็สิมีเงินเข้าใจบ่เจ้าสิประสบผลสำเร็จสิมีเงินเข้ามา มีงานดีกว่าบ่มีงานเนาะจ้าเนาะเห็นบ่งานหลายแรงเฮ็ดงานหนัก